สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์จากทางค่ายญี่ปุ่นกันกับเจ้า Suzuki Hayabusa หรือพญาเหยี่ยวอ้วน ผมต้องขอเท้าความไปก่อนหน้านี้หลายๆปีเลยครับ เพราะว่า All New Hayabusa เนี่ยได้มีข่าวลือออกมาตั้งนานแล้วครับ ร่วม 4-5 ปีก่อนหน้านี้เลยว่า Hayabusa โฉมใหม่ เขาจะถูกปรับรีดน้ำหนักให้เบาลง และนอกจากนี้จะหันมาใช้ทั้งในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบ และหลังจากนั้นก็มีข่าวปรับออกมาว่ามันจะใช้เครื่องยนต์ NA ไร้ระบบอัดอากาศ แต่จะมีในส่วนของวาล์วแปรผันมาช่วย และก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา ก็มีข่าวปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า Hayabusa จะไม่มีทั้งเทคโนโลยีระบบอัดอากาศรวมไปถึงเทคโนโลยีวาล์วแปรผัน เพียงแต่จะขยายความจุ CC เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,440 cc และมันน่าจะมีการเปิดตัวภายในปลายปีนี้ แต่จนแล้วจนรอดณปัจจุบันมันก็ยังไม่มีการเผยโฉมออกมาเสียที และข้อมูลล่าสุดที่ทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอในวันนี้นั้น ดูเหมือนว่าข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นเสียแล้ว เพราะทางสื่อญี่ปุ่นเจ้าดังอย่าง Autobuy ได้ออกมาระบุถึงโปรเจกต์การปรับโฉม All New Hayabusa ว่ามันจะถูกปรับใช้ชุดเฟรมใหม่ที่ดูเพรียวบางเบาลงกว่าเดิม ซึ่งอันนี้ดูจะไม่แตกต่างอะไรจากข้อมูลก่อนหน้าถูกไหมครับ แต่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั้นที่จะถูกปรับมาใช้เป็นบล็อก 4 สูบเรียงลูกใหม่ ขยายความจุออกไป 1,440 ซีซี ล่าสุดทางสื่อเจ้านี้ได้ระบุไว้ว่าทาง Suzuki ได้ตัดสินใจหยุดการพัฒนาออกไปเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากว่าจะต้องใช้เงินทุนที่ค่อนข้างมากมหาศาลในการเดินโปรเจกต์ต่อ จนเริ่มที่จะไม่คุ้มทุนกับการที่จะทำออกมาวางจำหน่าย ดังนั้นข้อมูลอัปเดตแบบล่าสุดเลย ก็คือ All New Hayabusa โฉมใหม่จะมากับเครื่องยนต์บล็อกเดิม ที่มีความจุอยู่ที่ 1,340 ซีซี แต่ทว่ามีการปรับจูนให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียแบบ Euro 5 เพราะว่าเครื่องยนต์ลูกนี้ใน Hayabusa โฉมปัจจุบัน มันผ่านมาตรฐานไอเสียในระดับแค่ Euro 3 เท่านั้น ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงครับ ที่เครื่องยนต์ตัวใหม่ลูกนี้ออกมาจะมีการ drop กำลังลงไปกว่าลูกปัจจุบันอยู่พอสมควร แต่ในขณะเดียวกันทาง Suzuki ก็พยายามปรับปรุงเพื่อให้ All New Hayabusa ดูไม่ล้าสมัยเกินไปโดยการอัปเกรดตัวรถเพิ่มในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ IMU ระบบคันเร่งไฟฟ้า ระบบ Traction Control ระบบป้องกันล้อหน้าลอยตัว รวมไปถึงระบบ Cornering ABS ซึ่งอันที่จริงระบบความปลอดภัยที่ผมได้กล่าวมาในหลายๆระบบ ก็มีมาแล้วใน Suzuki V-Strom 1050 โฉมใหม่ แล้วประเด็นต่อมาเลยก็คือกำหนดการเปิดตัวของ All New Suzuki Hayabusa จะถูกเปิดตัวเมื่อไหร่กันแน่ หากเราอิงตามบทสัมภาษณ์ของทางผู้บริหารที่ได้ให้ไว้กับสื่อยุโรปเมื่อตอนเปิดตัว Suzuki Katana ช่วงปี 2018 ก็มีการระบุเอาไว้ว่าทางค่ายมีแผนจะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในปี 2021 มากถึง 10 รุ่นเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้อย่างช้าเราอาจจะได้เห็นเจ้าพญาเหยี่ยวอ้วนรีดน้ำหนักโฉมใหม่เปิดตัวออกมาภายในช่วงปีหน้าก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งทางทีมงานเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า All New Hayabusa จะถูกเผยโฉมออกมาในช่วงปีหน้าเสียที เพราะเชื่อว่าแฟนๆหลายคนคงรอคอยกันมานานมากแล้ว สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่ facebook.com/motorival ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์และกด See First เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงาน ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ